สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการปุจฉาวิสัชนา กับผมพัทดลกัญญาบุตรนะครับ ผมรับหน้าที่ดำเนินรายการ ขณะนี้เราอยู่กันที่วัดญาณเวศกวันอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับกับพระอาจารย์วิทยากรประจำรายการ พระครูธรรมธรครรชิตคุณวโร กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วฮะมีคำถามที่มันเป็นคำถามต่อเนื่องนะครับพระอาจารย์ คือ ทำไมเราต้องไปไหว้สีสังเวยนะครับคราวนี้คนที่ไปแล้วเนี่ย จะต้อง เมื่อไปถึงแล้วจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร แต่ละที่เนี่ยมี ธรรมเนียมปฏิบัติอย่างไรมีประเพณีปฏิบัติอย่างไรครับ ผม อยากจะทราบถึงข้อควรปฏิบัติของพุทธบริษัทที่จะไปครับ
เจริญพร ข้อควรปฏิบัติของพุทธบริษัทที่จะไปนมัสการสังเวชนียสถานทั้ง4 ในสัปดาห์ที่แล้วอาตมาก็ได้กล่าวถึงการเตรียมตัวแล้วว่าถ้าเป็นไปได้ให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาก่อน
ครับ ครับ ครับ
ฝึกก่อนศึกษาพุทธประวัติก่อน คราวนี้เมื่อไปถึงที่ ประเทศอินเดียแล้วนะนับตั้งแต่เราลงเครื่องบินนะที่สถานที่แห่งนั้นเลย นะเริ่มต้นเลย นะให้โยมตั้งจิต ว่าการเดินทางมานมัสการสังเวชนียสถานในครั้งนี้ โยมตั้งใจว่าจะขอมาปฏิบัติเพื่อบูชา คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไหว้พระสวดมนต์หลังจากลงจากเครื่องบินแล้ว นะนั่งรถก็เริ่มต้นโดยการไหว้พระสวดมนต์น้อมนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และถ้าเป็นไปได้ นะถ้ามีพระวิทยากรไปด้วยหรือเราไปพักที่วัด
ครับ
ลงวันแรกก็ให้ตั้งจิต รักษาศีลเลย อาราธนาศีลรับศีลแล้วตั้งจิตว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นั่นเราจะรักษาอย่างน้อยที่สุดก็คือศีล5อย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นการบูชาต่อคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับผู้ที่ไปนะในเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของภายนอกก็เตรียมเรื่องของเสื้อผ้าเสื้อกันหนงกันหนาว การแต่งตัวนั้น
ครับ
ถ้าเป็นไปได้
ครับ
นะโยมแต่งชุดเรียบร้อยหรือแต่งชุดขาวเลย ถือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งการบูชาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ก็จะดี นะ
อ๋อครับ
อันนี้ถ้าโยมจะไปในลักษณะที่ว่าเราไปเพื่อการปฏิบัติ
ครับ
นะเตรียมชุดขาวไปด้วยเลย นะก็จะทำให้เราดูเป็นระเบียบมีความสงบมีความเรียบร้อยเรามองไปปุ๊บดูเพื่อนร่วมเดินทางเห็นแต่งชุดขาวก็จะได้ระลึกนึกถึงการประพฤติปฏิบัติเพื่อบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
นะ
อ๋อครับ
ดังนั้นเมื่อไปถึง อาราธนาศีลรักษาศีล
ครับ
จากนั้นให้ตั้งจิตว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่ประเทศอินเดียนั้น สำรวมกายวาจาใจ ตั้งจิตเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา อันนี้เมื่อโยมไปถึงวันแรกที่ไปถึงเลยนะ
ครับ
พอไปถึงแล้ว ไหว้พระสวดมนต์ก่อน นะแนะนำว่าไหว้พระสวดมนต์ให้สวดมนต์แปล ขณะสวดมนต์น้อมจิตพิจารณาตามคำสวด ในทุกคำที่เราพูดออกมาเปล่งเสียงออกมา เสมือนเรากำลังกล่าวบูชาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จากใจของเราจริงๆนะนี่ตั้งแต่วันแรกที่ไปถึง
อืม ครับ
นะ แล้วก็ เวลาที่เรามองเพื่อนร่วมเดินทางก็ขอให้มองเพื่อนร่วมเดินทางว่าเป็นผู้ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมมาร่วมทำบุญกุศลทำคุณงามความดีตั้งเจตนาตั้งจิตใจให้ดีว่าเราจะช่วยเพื่อนร่วมเดินทางของเราที่กำลังมาจาริกบุญนะมาแสวงหาธรรมะมาเพื่อเจริญธรรมเหล่านี้ขอให้เขาทุกคนเจริญงอกงามในบุญในกุศล
ครับ
นะ
อืม
ตั้งจิตแผ่เมตตา
ครับ
นะตั้งแต่วันแรกไปถึงเลยนะตั้งจิตแผ่เมตตา
ครับ
ให้เรามีความสุขบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้นะขออุทิศ นะตั้งจิตแผ่เมตตาขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่เรารักมีความสุขขอให้มนุษย์ทุกคนมีความสุขเทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้มีความสุขสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้มีความสุขขอให้ได้ร่วม มีส่วนในบุญกุศลที่เราได้ปฏิบัติบูชา ในครั้งที่เรามานมัสการสังเวชนียสถานเหล่านี้ด้วย
ครับ
ให้ตั้งจิตอย่างนี้ก่อนเลย นี่พอตั้งจิตอย่างนี้เนี่ยนะมันผ่องใสมันจะรู้สึกดีขึ้นมาทันที
อืม
เนี่ยความผ่องใสอย่างนี้มันจะเกิดขึ้น
อ๋อครับ
คราวนี้เมื่อเราไปถึงนะ จากนั้นเมื่อเราไปถึงที่พักนะสำรวมกายวาจาใจ เวลาจะพูดคุยอะไรก็ขอให้ตั้งจิตเสมือนว่าเรากำลังอยู่ท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ให้ตั้งเจตนาตั้งใจไว้อย่างนี้เลย ดังนั้นถ้าตั้งเจตนาตั้งใจไว้อย่างนี้เวลาเราจะพูดคุยอะไรก็ขอให้พูดคุยในเรื่องราวที่เป็นหลักธรรมเป็นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติเป็นเรื่องราวของความเสียสละเป็นเรื่องราวของพระมหากรุณาหรือพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องราวธรรมะ
อืม
เป็นการช่วยกันน้อมจิตน้อมใจบุคคลที่ไปด้วยนั้นให้เข้าสู่ธรรมให้สู่ความดีงามหรือให้สู่การพิจารณาเพื่อเห็นธรรมทั้งหลาย นะ
อ๋อ
เนี่ยตอนนี้ถ้าเราเริ่มต้นอย่างนี้ได้ถือว่าเริ่มต้นได้ดีมาก
คือเริ่มแรก หนึ่งก็ต้องเตรียมใจ เตรียมเสื้อผ้าที่เหมาะสม
ใช่ยารักษาโรค
เป็นชุดขาว อ๋อครับ
แล้วก็เสื้อผ้าที่เหมาะสม
ครับ
ถ้าให้ดีก็ชุดที่จะช่วยให้เราน้อมระลึกนึกถึงการประพฤติปฏิบัติธรรม
ครับ
น้อมระลึกนึกถึงธรรมของพระองค์น้อมระลึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นชุดขาวก็จะดีถ้าเกิดเป็นไปได้
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้ ก็เอาเป็นชุดที่เสื้อผ้าเรียบร้อย
ครับ
นะชุดที่เสื้อผ้าเรียบร้อยหน่อย
ครับ
เป็นการที่เราเข้าไปเคารพ
ฮะ
นะเคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วย
ครับ
นะ
แล้วก็จิต คือต้องน้อมนำอยู่ หมายความว่าเราต้องน้อมนำอยู่เกือบตลอดเวลาเลยนะครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อครับ
แต่ให้ทำแบบสบายๆอย่าไปซีเรียสหรือไปเครียดนะ
ครับ
อย่าไปซีเรียสหรือไปเครียดว่าหมายจะต้องเคร่งครัดถ้าอย่างนั้นแย่นะ
ครับครับ อ๋ออย่างนั้นจะเป็นผลเสียมากกว่า
มันจะกลายเป็นผลเสียมากกว่า
อ๋อครับ
ให้ตั้งใจไว้นะบางทีเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งจิตแผ่เมตตาซึ่งกันและกันเจอหน้ากันโอ้มานมัสการสังเวชสถานด้วยกันมาทำบุญด้วยกันขออนุโมทนาบุญกุศลด้วยนะ
อืม อ๋อครับ
โอ้ถ้าอย่างนี้เรามันผ่องใสใช่ไหม
ฮะฮะ
มันไม่ใช่ไปเคร่งแบบเคร่งเครียดอันนั้นไม่ดี
อันนั้นไม่ดีแน่นอนนะฮะฮะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้น ให้ทำแบบสบายๆตั้งใจให้ดีงาม
ครับ
ตั้งจิตเป็นกุศลมีเมตตาต่อทุกๆคนช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยนี่คือเพื่อนร่วมเดินทาง
อืม ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้แล้วเราก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
แต่ละที่นี่แตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วปัจจุบันนั้น เมื่อเราเดินทางเนี่ยเรามักจะเดินทางไปลงที่พุทธคยา
อืม
หรือไม่ก็ไปลงที่สารนาถนะเพราะว่ามีสายการบินเดินทางไปถึงที่นั่น
อ๋อครับ
นะโดยส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มต้นที่พุทธคยา
แสดงว่าต้องไปเริ่มที่พุทธคยาก่อน
โดยส่วนใหญ่แล้วแต่โดยปกติถ้าเกิดว่าอาตมาไปด้วยเนี่ย
จะต้องเริ่ม ครับ
อาตมาจะให้ไปเริ่มต้นที่ พาราณสีคือที่สารนาถ
อ๋อ ไปเริ่มที่สารนาถก่อน
ใช่อันนี้เป็นขึ้นอยู่กับขั้นตอนของการจัดการเดินทาง
ครับ
นะเพราะว่า ถ้าเดินทางอีกแบบหนึ่งเนี่ยนอกจากสังเวสีแล้วเราอาจจะได้ไป
ครับ
ที่เวสาลีที่เมืองปัตตนะนะเวสาลีก็มีสถานที่สำคัญอยู่หลายที่
อืม อ๋อฮะฮะ ครับครับ
ที่ปัตตนะก็เช่นเดียวกัน
แต่จริงๆแล
แล้วก็ไม่เสียเวลาเดินทางมากด้วย
้วพระอาจารย์จะน่าจะเริ่มที่ไหนก่อนครับ
ในความเห็นของอาตมา
ครับครับ
ถ้าให้การเดินทางนั้นเราได้สถานที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
และไม่เหนื่อยกับการเดินทางมาก
ครับ
แนะนำให้เริ่มต้นที่สารนาถคือที่พาราณสีก่อน
อ๋อไปเริ่มพาราณสีก่อนครับ
ใช่ นะคราวนี้ที่พาราณสีนั้นเป็นสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม เป็นครั้งแรก
อืม
ให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ครับ
ดังนั้นเมื่อไปถึงที่พาราณสีในที่นี้อาตมาขอเริ่มต้นที่พาราณสีก่อน
ครับ ฮะ
นะ
ครับ
เมื่อเราไปถึงพาราณสี
ครับ
นะ โดยปกติแล้วนะเครื่องจะไปถึงเนี่ยประมาณสักบ่ายสาม
ครับ
นะโยมก็พอไปถึงที่นั่นก็อาจจะเอาละไปล่องแม่น้ำคงคา คราวนี้พอไปถึงตอนเย็นเนี่ยล่องแม่น้ำคงคาตอนเย็นนี่
อืมครับ ครับครับ ครับ
เราจะได้บรรยากาศอะไรหลายอย่าง ดีกว่าตอนเช้า นะทัวร์ส่วนใหญ่
อ๋อตอนเย็นดีกว่าเหรอครับ
จะจัดไปตอนเช้าซึ่งเห็นอะไรน้อยกว่า
อ๋อ
นะถ้าโยมไปตอนเย็นนะ รีบเดินทางไปสักนิดหนึ่ง
ครับ
ประมาณสัก5 โมงเย็น
ครับ
จะได้เห็นริมฝั่งแม่น้ำคงคายามเย็นยามพระอาทิตย์ตก
ครับ
นะคราวนี้ริมฝั่งแม่น้ำคงคาเนี่ยส่วนใหญ่คนไปดูอะไร
ครับ
ไปให้เห็นความจริงของชีวิตไปดูให้เห็นความจริงของชีวิต
อืม
เพราะว่าริมฝั่งแม่น้ำคงคานั้นเราจะเห็นตั้งแต่แรกเกิดเขาก็เอามาอาบน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา
ครับ
แต่งงานก็จะมาจัดพิธีแถวๆนั้นนั่นแหละ
ครับ
นะถ้าใครไปเนี่ยอาตมาไปครั้งล่าสุดเนี่ยก็
ครับครับ
เจอพิธีแต่งงานพอดีเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ตรงนั้นเขาก็จะมาทำพิธีเอาน้ำในแม่น้ำคงคามาใช้ในพิธีแต่งงานของเขาด้วย
อืม ครับครับ
นะแต่งงาน ไปจนกระทั่งถึง ชีวิตประจำวันของคนฮินดูที่สัมพันธ์กับริมฝั่งแม่น้ำคงคาคือแม่น้ำคงคาก็คือมาอาบมาดื่มมากินเพื่อล้างบาป
ครับ
เดี๋ยวเราจะเห็นเลยชีวิตของเขาไปจนกระทั่งถึงตอนตาย
อืม อืม ครับ
นะตอนตายเนี่ยบางคนนั้นก็จะเอามานอนอยู่ในที่พัก
ครับ
นะเราเรียกว่าเป็น death hotel ก็คือโรงแรมของคนใกล้ตาย
ฮะฮะ ครับ ครับ
ถ้าตายเสร็จปุ๊บก็จะมาเผาที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา
อืม
อย่างที่ ท่าน้ำกันตคาต ที่นั่นจะเรียกว่าเป็นท่าน้ำที่
อ๋อฮะ
ไฟไม่เคยดับมาตลอด 4,000 ปี เพราะว่าจะมีการเผาศพอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาคือที่แห่งนั้น ดังนั้นเวลาล่องเรือเนี่ยเห็นพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นพอถึงที่มณีกันตคาตตรงส่วนนี้เราก็จะเห็นแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่เกิด แต่งงาน
ครับ
กิจวัตรประจำวันของชาวฮินดูไปจนกระทั่งถึงตอนตาย
ครับ ครับ อืม
เห็นความไม่แน่นอนของชีวิตเห็นความเป็นอนิจจตาของชีวิตว่าจริงๆคนเกิดมาก็มีอยู่แค่นี้
ครับ
เพราะการเผาศพของเขาเนี่ยเป็นการเผาศพแบบโบราณ นั่นก็คือจะเอาฟืนมาวางกอง แล้วก็เอาศพวางอยู่บนฟืนจากนั้นก็จะจุดไฟเผา จากนั้นก็จะใช้ประตักคือเหล็กแหลม
อืม ครับ
คอยทิ่มศพพลิกศพเพื่อให้ไหม้ให้หมด ไหม้หมดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเถ้าทั้งหลายนั้นนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
นะโรยลงหรือว่ากวาดลงสู่แม่น้ำคงคา
อ๋อครับ
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวฮินดูว่าจะทำให้เป็นการล้างบาปและจะทำให้ผู้ตายนั้นไปสู่สวรรค์
อืม
อันนี้เราจะเห็นไปตอนเย็นนี่ก็จะเห็น นะตอนเช้าเราจะเห็นแค่นี้กับพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น
ครับ ครับ
คราวนี้ตอนเย็นเนี่ยถ้าไปริมฝั่งแม่น้ำคงคาเราจะได้เห็นเพิ่มเติมคือตอนประมาณสัก1
ครับ
ทุ่ม
ครับ
จะมีพิธีบูชาไฟ นะ
อืม
จะมีพิธีบูชาไฟ ซึ่งพิธีนี้มีเฉพาะตอนเย็นประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ครับ
นะก็จะมีท่าน้ำท่าใหญ่อยู่2ท่าที่มีจัดพิธีบูชาไฟ ก็จะสามารถทำให้เราไปเห็นพิธีกรรมของพวกฮินดูเขา
อืม
ทำพิธีบูชาไฟอยู่ที่ตรงนั้น
อ๋อครับ
อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา
ครับ
ไปถ่ายรูปตอนเย็น และส่วนใหญ่แล้วประเพณีก็มักจะมีการลอย คล้ายๆลอยกระทงแต่ลอยกระทงในที่นี้สำหรับชาวพุทธนะเราไม่ได้ไปลอย
ครับ
แม่น้ำคงคาเพื่อลอยบงลอยบาปอะไรนั่นเป็นของฮินดู
ครับ ครับ
ที่ให้ไปลอยตรงส่วนนี้เนี่ยถ้าโยมจะไปลอยกระทง
ครับ
นะก็คือลอยประทีป
ฮะ
ขอให้โยมตั้งจิตว่าเราลอยประทีป เพื่อเป็นการบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อครับผม
เพราะว่าใน สมัยของ กษัตริย์ชาวฮินดูที่ปกครองเมืองพาราณสีหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานนะคือราชสิงห์
ครับ ครับ
นะได้ให้อมาตย์เนี่ย ไปรื้อสถูปที่ชื่อว่าธรรมราชิกสถูปที่สารนาถเพราะต้องการเอาอิฐนั้นมาสร้างเป็นตึกมาสร้างเป็นปราสาท
อืม
พอไปรื้อสถูปในสิ่งนี้คือสถูปของพุทธแต่นี่เขาเป็นคนฮินดูไงราชสิงห์นี่ฮินดู
ครับครับ
นะ ก็ได้พบ พระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีจารึกเอาไว้ว่า
อืม
เป็นพระ อัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักยมุนี
อ๋อครับผม
คราวนี้คนฮินดูทำยังไงพบอย่างนี้ก็ ทำยังไงเอ่ย
อืม
ลอยแม่น้ำคงคา
อ๋อเหรอครับ
ก็เลยเอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ไปเทไปลอยลงในแม่น้ำคงคา
โอ้ไม่เก็บนะฮะลอยเลย
ไม่เก็บกับเขาฮินดูเขาไม่ได้นับถือพุทธ
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ครับ
ฮินดูเขาก็ปฏิบัติตามความเชื่อของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปลอย เวลาที่เราไปลอยกระทงที่นี่ก็ขอให้น้อมนึกถึงพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ อืม
ที่ได้ถูกนำมาลอยที่แม่น้ำคงคาเหล่านี้แล้วเราก็ลอยเพื่อบูชาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
บูชาเพื่อบูชา พระบรมสารีริกธาตุของพระสมณะโคดมของพวกเราคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง
ครับ ฮะ
ถ้าอย่างนั้นจะไปตอนกลางคืนเห็นไหมโอ้จะได้อะไรมากกว่า
อ๋อ แสดงว่าไปถึงตอนนั้นถึงตอนเย็นก็จะไปล่องเรือก่อน
ประมาณบ่ายสามก็ไปล่องเรือเลย
ครับ ครับ
นะเสร็จแล้วก็เข้าไปพักที่พาราณสี
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
งั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราได้เห็นละ ก่อนพุทธกาล
ครับ
คือความเชื่อของพราหมณ์เป็นยังไง
อืมครับ
ใช่ไหม ถ้าวิทยากรหรือคนนำทางไปตรงนั้นได้เล่าประวัติความเป็นมาของประเทศอินเดียด้วยโอ้คราวนี้จะยิ่ง เห็นถึงพื้นฐานความเชื่อของชาวอินเดียก่อนยุคสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมา
ครับ อืม
มันจะได้เห็นทั้งวัฒนธรรมและประเพณี
ครับ
ในริมฝั่งแม่น้ำคงคามันจะได้เห็นวัฒนธรรมประเพณีของคนฮินดูทั้งหมดเลย
ครับ
อันนี้เราได้ในเรื่องของ culture
ครับ
ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี
อืมครับ
เสร็จแล้วอาจจะพักค้างคืนอยู่ที่โรงแรมที่พาราณสีสักคืนหนึ่ง
ฮะ
รุ่งเช้าแนะนำให้ออกแต่เช้าตรู่เลย
ครับ
เพื่อที่ไปที่สารนาถ สารนาถคืออะไรก็คือสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
อืม
เดิมทีในสมัยพุทธกาลจะเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
อืม
ตอนไปก็โยมตื่นมาแต่เช้าอาบน้ำอาบท่า
ครับ
ทานอาหารเช้าเสร็จแต่งชุดขาว
ครับผม
เหมือนเรากำลังจะไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
ดังนั้นเมื่อไปถึงสำรวมกายวาจาใจนะเพราะว่าเรารับศีลแล้วรักษาศีลแล้วนี่
ครับ
ตั้งจิตน้อมนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าได้ศึกษา ถึงพระสูตรที่ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้ก่อนยิ่งดี
อืม
นะนั้นเมื่อไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ย
ครับ
นะจริงๆจะมีสถูปก่อนที่จะถึงที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรนะจะมีสถูปหนึ่งชื่อว่าเจ้าคันธีสถูปก็อาจจะไปแวะถ่ายรูปหรือไปแวะนมัสการสักนิดหนึ่งเป็นสถูปที่ระลึก
ครับ ครับ
ถึงสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เดินทางมาพบปัญจวัคคีย์ทั้ง
ครับ
5ที่เจ้าคันธีสถูป
ฮะ
พอแวะตรงจุดนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนั้นกำลังเช้าเนี่ยให้รีบเข้าไปที่ข้างในสารนาถ
ครับ
นะเข้าไปในสารนาถที่เราเดินเข้าไปเนี่ยเราจะได้เจอก่อนก็คือธรรมราชิกสถูป นะแต่เดิมทีเนี่ยปกติแล้วอยากจะให้เดินเข้าไปที่
อืม
ธรรมเมฆสถูปก่อน
ครับ
คำว่าธรรมเมฆะมาจากว่าธรรมะ บวกกับว่าคำว่าอิกขะ
ครับ
อิกขะแปลว่าหนึ่งนั่นเอง
ฮะ
นะธรรมะก็คือธรรม
ครับ
ก็คือเป็นที่แสดงธรรมครั้งแรก นะสถูปอันเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรก
ครับผม ครับ
สถูปนี้ เชื่อกันว่า เป็นสถูปดั้งเดิมเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ตั้งแต่ประมาณปี 240-250 โดยประมาณ นะ
อืม
แล้วก็มีการสร้าง ต่อเติมขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นสถูปใหญ่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน
อืมครับ
คราวนี้เมื่อเราไปถึง
ครับ
นะโดยธรรมเนียมแล้วเมื่อเราไปถึง ให้โยมไปเดินทำประทักษิณก่อน การเดินทำประทักษิณก็คือการเดินเวียนขวาหมายถึงเอาด้านขวามือของเราหันเข้าหาสถูป นะนี่คือการเดินประทักษิณ
อืมความ ประทักษิณคือหันเอามือ
เอาด้านขวามือของเราหันเข้าหาสถูป
เอาหันเข้าอ๋อครับ
นะอันนี้เราเรียกว่าเดินประทักษิณ
ประทักษิณ
การเดินประทักษิณอย่างนี้คือการแสดงความเคารพอย่างยิ่ง
ครับ อืมครับ
ต่อสถูปแห่งนั้น ดังนั้นจะเป็นธรรมเนียมตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วอย่างพระภิกษุมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะเดินประทักษิณก่อน
ครับ ครับ
คือเดินเวียนขวาอย่างนี้
ครับ
นะเพื่อเป็นการแสดงความเคารพอย่างยิ่ง ในขณะที่เดินประทักษิณ นะเดินรอบแรกนะโยมก็อาจจะสวดบทสวดมนต์บูชาคุณของพระพุทธนะอิติปิโสภควา
ครับ
นะรอบที่สองก็สวากขาโต
ครับ
นะรอบที่สามก็สุปฏิปันโน
อ๋อครับ
นะแล้วก็สวดน้อมลึกถึงคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมรอบที่สองคุณของพระสงฆ์รอบที่สาม
ครับ
นะ การเดินอย่างนี้มีข้อดีคืออะไรรู้ไหมเอ่ย
อืม
เป็นการเตรียมจิตของเราอันนี้เราอาจจะไม่ได้นึกถึง
อ๋อ ครับครับ
ถ้าเดินให้ดีเดินอย่างมีสติในทุกย่างก้าวน้อมนึกถึงคุณของพระพุทธในรอบที่หนึ่งคุณของพระธรรมในรอบที่สอง
ครับ ครับ ครับ
คุณของพระสงฆ์ในรอบที่สาม
อืม
เนี่ยคือการเดินจงกรมนั่นเอง
อ๋อก็เหมือนเดินจงกรมนะฮะ
เป็นการผ่อนคลายอิริยาบถไม่ต้องรีบเดิน
ครับ ครับ
แล้วอย่าเดินแล้วสายสายตามองนู่นมองนี่คุยนู่นคุยนี่อันนี้ไม่ได้อะไร
อืม
ขณะเดิน
ครับ
นะน้อมนึกถึงพระคุณของพระองค์
ครับ
รู้สึกทุกย่างก้าวที่เราเดิน
ครับ
ทุกย่างก้าวที่เราเดินนั้นเสมือนเราย่างก้าวตามรอยองค์ สมเด็จพระศาสดาของเรา
อาครับ
ตามรอยบาทของพระสมเด็จพระศาสดาของเราในทุกย่างก้าวที่เราเดิน
ครับ
ทุกย่างก้าวคือบุญกุศลทุกย่างก้าวคือความดีงามมีความสุขในทุกย่างก้าว
ครับ
มีสติในทุกย่างก้าวเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาวะในทุกย่างก้าว
อืม
เนี่ยถ้าอย่างนี้โยมเดินเนี่ยโยมเดินสบายๆไม่ต้องรีบเดิน นะขณะสวดก็น้อมนึกถึงคุณของพระองค์ ถ้าสวดมนต์แปลได้ด้วยยิ่งดี
อืม
เนี่ยเดินแค่นี้บางคนปีติก็เกิดละ
แค่เดินเนี่ยนะครับ
แค่เดินเนี่ยแหละ
อืม
นะตอนได้น้อมนึกอย่างนี้
ครับ
พอเดินทำประทักษิณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะในขณะที่เดินทำประทักษิณถ้ามีดอกไม้บูชาโยมก็นำไปเดินด้วย นะ
อืมครับผม
เดินทำประทักษิณเสร็จเรียบร้อยก็วางดอกไม้บูชาอย่างที่ที่เขาจัดเอาไว้
ครับ
นะ ที่สารนาถนั้นจะมีที่สำหรับวางธูปเทียนด้วย
ครับ
ถ้าโยมจะจุดธูปเทียนบูชาอย่าเอาไปปักตามสถูปนะเพราะว่ามันจะไปเผาไหม้สถูปเสียหายหมด
ครับ ครับ
ให้ไปปักไว้ตรงที่ที่เขาจัดเอาไว้
ๆอ๋อ
นะถ้ามีธูปเทียนถ้าจะบูชานะ
ครับ ครับ
ดอกไม้ก็วางเอาไว้
ครับ
พอวางไว้เสร็จเรียบร้อยอย่างนั้นโยมค่อยมานั่ง นะจัดที่นั่งก็อาจจะจัดที่นั่งใกล้หรือไกลโยมลองดูให้
อืม ครับ
เหมาะสมกันแล้วกันเพราะส่วนใหญ่แล้วถ้านั่งใกล้สถูป
ครับ
ก็จะมีเสียงสวดมนต์เสียงมีคนมาเดินเนี่ยเยอะจะดังนิดหนึ่ง
อืม ครับ
ถ้านั่งห่างออกมาใต้ร่มไม้
อืม
ที่ห่างออกมาหน่อยก็จะเงียบสงบ
อืม
จะเหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมมาก
อืม
นะก็อาจจะนั่งห่างจากสถูปออกมาสักนิดหนึ่งเปิดโอกาสให้ท่านอื่นนะคณะอื่นได้เข้าไปเดินประทักษิณได้เข้าไปกราบหรือเข้าได้สวดมนต์บูชา
ครับ ครับ
นะจากนั้นเมื่อโยมมานั่งยังสถานที่ที่จัดเอาไว้ใต้ร่มไม้ที่สงบร่มเย็น
ครับ
นะ ก็ให้โยมกราบเสมือนในขณะที่กราบนั้น ก็ขอให้น้อมนึกเสมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมกับพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าน้อมนึกอย่างนั้นเลย
อืม
เหมือนกับท่านกำลังนั่งแสดงธรรมอยู่ณที่จุดนั้นและพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่งอยู่ที่จุดนั้น
อ๋อ ครับ
กราบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สำคัญ ให้สวดบูชาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
จากนั้นสวดอัญเชิญเทวดา มาฟังธรรม แล้วร่วมกันสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแปล
อืม
ถ้าเวลาไม่พอก็สวดภาษาบาลีก็ได้
ครับ
นะแต่สวดภาษาบาลีนั้นผู้สวดควรจะต้องรู้ความหมาย เพราะถ้าไม่รู้ความหมายก็จะสวดเป็นนกแก้วนกขุนทอง
ครับ
ถ้ารู้ความหมายเนี่ยเราน้อมจิตตามเนี่ยความซาบซึ้งความอิ่มใจความปิติจะเกิดขึ้น
อืม
โยมหลายท่านเกิดขึ้นตอนสวดนี่แหละ
ครับ
พอตั้งเริ่มต้นจะสวดเท่านั้นเองปิติมันเกิดขึ้นสวดไม่ออกก็มี <laughs> แทนที่จะนั่งสวดก็นั่งร้องไห้ไปตลอดจนเขาสวดเสร็จ
อืม ครับ
นะ
อืมพระอาจารย์นี่ เห็นพูดหลายครั้งและย้ำบ่อยๆก็คือให้สวดมนต์ที่เป็นบทแปล
ใช่
จะดีกว่าใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อืมครับ
เพราะว่าหนึ่ง ในขณะที่สวดให้น้อมจิตตามพิจารณาตาม
อ๋อครับ
สวดด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเหมือนพระองค์กำลังแสดงธรรม
อ๋อ
พิจารณาตามความหมายของบทสวดนั้นๆ
ครับ
แล้วน้อมเข้ามาใส่ตัว
ครับ
ก็คือน้อมมาพิจารณากับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่ถ้าสวดมนต์อย่างนี้แหละก็ประโยชน์จะเกิดขึ้นเป็นการพิจารณาธรรมไปในขณะที่สวดมนต์ด้วย
ครับ
แล้วสวดด้วยความตั้งใจด้วยความระมัดระวังเพราะก่อนสวดนั้นจะอัญเชิญเทวดามาฟังธรรมก่อน
อ๋อฮะ
เมื่อเราสวดในที่นี้ก็ตั้งจิตเมตตาต่อเทวดาทั้งหลายที่มาฟังธรรม
ครับ
ขอให้ท่านได้เจริญงอกงามในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ตั้งเจตนาตั้งจิตตั้งใจมีเมตตาต่อเทวดาทั้งหลาย ที่มาฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พวกเรากำลังจะร่วมกันสาธยาย
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเพียงแค่นึกบางทีใจมันก็พองมันก็อิ่มใจขึ้นมาแล้วในขณะที่เราสวด
ครับ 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 อ๋อ
พอได้พิจารณาตามบทสวดอย่างนี้เนี่ยโอ้โหจิตมันก็จะพองมากขึ้นอิ่มใจมากขึ้น
อิ่มใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับ
เนี่ยตอนนี้แหละ ประโยชน์ที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นยิ่งเรามีความเลื่อมใสศรัทธา
ครับ ครับ
นะอันนี้คือ
สารนาถ
ที่สารนาถนะก็คือที่ธรรมเมฆสถูป
ครับ ครับ
นะพอสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจบลง
ครับ
นะ อย่าเพิ่งหยุดเพียงแค่สวดมนต์แล้วรีบเดินไปถ่ายรูป
ครับ
พอสวดจบเสร็จปุ๊บ ขอให้โยมนั่งกรรมฐาน
อืมครับ
ให้โยมนั่งกรรมฐาน ก่อนนั่งกรรมฐาน ให้ทุกคนในคณะตั้งจิตแผ่เมตตาก่อน แผ่เมตตาก่อน ว่าให้เรามีความสุขนะ ให้ทุกคนที่มีพระคุณกับเรามีความสุขมนุษย์ทุกๆคนมีความสุขเทวดามารพรหมทั้งหลายมีความสุขสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข
ครับ
ขอให้ ทุกๆท่าน มีส่วนร่วมในบุญกุศลในการปฏิบัติบูชาครั้งนี้ของเรา
ครับ
ขอเชิญทุกๆท่านมาร่วมปฏิบัติบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่วมกับคณะของพวกเราทุกๆคน
ครับ
พอตั้งจิตอย่างนี้เนี่ยบางคนนี่จิตก็พองขึ้นมาละ
ครับ อืม
พอน้อมอย่างนี้เราจะยิ่งซาบซึ้งเลยเพราะว่าในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หลังจากกล่าวถึงเรื่องของทางสายกลางแล้วท่านกล่าวถึงเรื่องของอริยสัจสี่ว่าทุกข์ควรกำหนดรู้สมุทัยควรละ
ครับ
นิโรธควรทำให้แจ้งและมรรคพึงปฏิบัติและพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เจริญในเรื่องของอริยสัจสี่
โอ้
ทำอย่างนี้ได้มันนั่งเสร็จเนี่ยโอ้โหพองอิ่มโอ้โล่งเลย
อืมครับ โอ้สาธุครับพระอาจารย์ครับ
นะ เจริญพร นะพอทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยก็แผ่เมตตาร่วมกันอีกรอบหนึ่ง
เปิน อื
ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ม ครับ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณทุกๆคนที่ให้เรามีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ตั้งจิตแผ่เมตตาและอุทิศบุญกุศล
อ๋อ ครับ
พออุทิศบุญกุศลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กราบเนี่ยน้อมนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ทำให้เราพบสิ่งดีงามเหล่านี้
ครับ
ให้เราได้ ประพฤติปฏิบัติธรรมได้พบกับทางเดินที่ถูกต้องที่ดีงามที่นำเราพ้นจากความทุกข์ แล้วคราวนี้เวลาไปเดินชมอย่างนี้มันจะเดินชมด้วยโอ้โหความรู้สึกเนี่ยต่างกันเยอะเลย
ครับ
มากกว่าไปวิ่งถ่ายรูปด้วยความสนุกสนานมันจะเดินชมด้วยความผ่องใสด้วยความอิ่มใจด้วยความเลื่อมใสศรัทธา
<chuckles> ครับจริงๆด้วยครับ
ซึ่งที่สารนาถก็มีที่สำคัญอีกหลายที่แต่วันนี้เวลาไม่พอละ
ครับ ใช่ครับผมวันนี้เวลาก็คงหมดเท่านี้ครับเดี๋ยวคิดว่าคงจะต้องต่อคราวหน้าครับ
<laughs> เจริญพร เจริญพร เจริญพร
สำหรับวันนี้เวลาของรายการปุจฉาวิสัชนาก็หมดลงแล้วนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ สำหรับวันนี้ผมภัทรดลและก็พระอาจารย์ ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
เป็นสถูปเพื่อระลึกถึงสถานที่ที่ยสกุลบุตรได้มาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อครับผม
เราเรียกว่าสถูปพระยสะ โดยปกติแล้ว เวลาผู้คนสร้างกุฏิอุทิศเพื่อถวายให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น
ครับ
มักจะสร้างด้วยไม้จันทร์ซึ่งมีกลิ่นหอม
อ๋อ
แล้วพอเราไปเห็นตรงนี้เนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีโอ้เนี่ยมีอยู่จริงนะ
ครับ
พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาที่นี่จริงๆเนี่ย
อืม
แล้วระยะทางเนี่ยห่างกันอย่างที่ในพระบาลีได้กล่าวเอาไว้ว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นี่อยู่ตรงจุดนี้แล้วพระยสะมาพบตรงจุดนี้
ครับ